การป้อนอาหารนะครับให้เราหนีแบบนี้ดูสูงๆเขาจะขึ้นมางับ งับทั้งปลาทั้งนิ้วหลุดไปเลย
อ่ะ
ไม่ใช่ แกครับให้พี่นอนคว่ำครับนอนคว่ำ
นอนคว่ำ
ยกหางหน่อยต้นยกหางต้นยกหางหน่อย ต้นยกหางหน่อย
ติดไหลอ่ะติดไหล ต้นหอมไม่ถึงติดไหล
ต้นบอกว่าโอ้ยนี่เหมือนแมวน้ำเลย เหมือนพันเดียวกัน
ขยับหนี ต้องขยับหนี
ต้นยังไม่เอาเลย
กลับเลยนะครับหลังว่าไอ้นี่เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ นี่
หันนี่หงายท้องใส่แล้ว
จับมือจับมือนะจับเกาะหลังเกาะหลังเกาะหลัง นี่ทำไมเนี่ย นี่
อันนี้มึงอู้ไม่ได้นะ นี่ถ่ายรายการอยู่นะฮันนี่
เอาไปไหนอะกินน้ำมันเครื่องเราไปหลอกแล้วเราไปหลอกวิ่งออกไปนะ
เยี่ยจังหวะดึงหนึ่ง
เยี่ยจังหวะกระชากจังหวะกระชาก
แม่หนูจะยืนจับเฉยๆยืน
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ทีมงาน
เฮ้ย ชุดนี่
โดม มึงมันไง
แล้วคลองประแสนี่ครับนะสมัยก่อนพระเจ้าตากสินยกทัพไปตีเมืองจันทร์นะก็จากแม่น้ำนี้สู่ แม่น้ำนะครับเดี๋ยวด้านขวามือนะครับก็จะเห็นเป็นคาเรือนะที่ใหญ่ในภาคตะวันออกนะจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีนะก็มาขึ้นที่นี่นะ
ลุงเขาไม่คุยกับเราเลยไม่คุยเขาไม่คุยกับเรา
เดี๋ยวมีตอบนะตอนจบ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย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 จริงดอกเยี่ยวจริงอาร์ตดอกมันมีจริงว่ะ ได้ป่ายี่บ่หำไปไหนจ้า มีผู้สาวหรอบาย เหงายี่บ่
มึงเขาหยิบปืนมาทำไมวะ ยิงปลาแหละ
แล้วยิงกูไม่กลัวกูเป้าใหญ่ด้วยไอ้เหี้ย
คือที่เราเป่านี่คือเพื่ออะไรครับลุง
เรียกมันครับ
อุ้ยเขาให้อย่างนี้เลยเหรอ
เขาไม่จิกที่มือเราเราต้องโยนเขาที่เราเป่าเนี่ยเขากลัวว่าเราหลอก
อะไรคะลุงโยนอะไรอ่ะ
มันหมูแต่ถ้าแบบเหยี่ยวไม่ลงมาแล้วเป็นปลาขึ้นมาแดกตลกเหมือนกัน วิมาจริงมาจริง วิมาอยู่นี่นุ่ม
เชี่ยน้องรับอีเวนต์ว่ะ
ยศสัตว์
น้องรับอีเวนต์ อุ้ยทำไมเสียงมัน
เอาจริงนะถ้าเป็นเหยี่ยวกูไม่ลงเหยื่อนะกูลงพวกมึงเลยนะถ้ามึงเป่าอย่างเงี้ย
ทำไมตามโค้ช3 4มึงไม่เป่าวะ
ภาษาเหยี่ยวเนี่ยนี่อันนี้เหยี่ยวบอกว่ารำคาญ เหี้ยบินหลงมาเดี๋ยวมึงโดนตีกระหนกเว้ย
มึงสวยมาก
โอ้โหตัวนี้มัน
ว่าอันนี้ตัวปลอมบังคับปะบังคับปะ
ให้พี่ป๊อปเปิดให้
แล้วทำไมต้องเป็นกูอ่ะนี่แขกรับเชิญมึง
ทางนู้นอยู่นู่น
ให้ทางนู้นเปิดมึงก็เปิดตรงนู้นดิ มากันเนี่ยแขกรับเชิญเมื่อกี้เขาเอะอะโวยวายไปแล้วเนี่ยมึงไม่ให้แขกรับเชิญเขาเปิดไปเลย
งั้นเปิดคลิปให้หน่อยค่ะเปิดตามสไตล์ Powerpuff Gay ก็ได้ค่ะ
เริ่มยังครับ
เริ่มแล้ว
3 4สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ CAMPปลิ้น รายการที่จะพาคุณไปปลิ้นกันทุกค่ำคืน
น้องเคยออกทีวีป่ะ
เรือจะออกครับเดี๋ยวผมจะได้เดินไปบอก กัปตันเขารออยู่พี่
ระวังก็เดินไปแล้วก็กล้องหันไปถ่ายนะ
เอาไงพี่หยงนี่เราอยู่ที่ไหนสิ
เราอยู่กันที่บ้านชาญสมุทรโฮมสเตย์ค่ะ
อ๋อแล้วงานนี้เราให้มาทำอะไรครับกิจกรรมแรกของเราคุณหยงเย
เขาบอกว่าเวลามาจันทบุรีอะค่ะพี่มันจะมีคอนเซ็ปต์ประมาณว่ากินปูดูเหยี่ยว พักโฮมสเตย์
กินปูดูเหยี่ยวพักโฮมสเตย์
ไม่ใช่เมื่อกี้
กินปู
กินปูดู
ฮะ เฮ้ยเร็วๆยังไม่แนะนำแขกรับเชิญเลยคุณหยงเย powerpuffgay ครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อซื้อคุณหยงเย
เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โลมาอีกหนึ่งรอบนะครับ
กลับไปอีกทำเฮียอะไรเนี่ยกูยังเหนียวตัวเลยเนี่ย
เราไปแคมป์กันที่โฮมสเตย์ แต่ก่อนจะไปแคมป์มีลูกค้า
ไอ้เฮียมีลูกค้า
ตามถึงนี่เลยเหรอไอ้เฮียนี่คือสคริปต์เหรอพี่หนุ่มยังไงครับพี่หนุ่ม
ก็หนูเคยอ่ะ
โทษทีเราไปกันอย่างนี้นะไปกันอย่างนี้นี่ตามองสคริปต์ไปเลยตามองสคริปต์ไปเลยลูกค้าสำคัญที่สุด เมื่อก่อนพี่หนุ่มนะขนยาวกว่าเหยี่ยวอีเหี้ย ทุกวันนี้เหมือนลูกเจี๊ยบ
ใช่เป็นลูกเจี๊ยบแบบ baby นะคะแต่ว่าเราทำเองเครื่องเลเซอร์ทำเองที่บ้านอ่ะมันจะเป็นขนคุดมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สวย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงไปถึงจุดที่มึงซื้อเครื่องเลเซอร์ทำกันเองที่บ้านแล้วเหรอ
อย่างนี้เลย
ยี่ใจมึงได้เหมือนกันนะ
แตบอย่างนี้เลยใช่แล้วก็จนมาเจอรีวิวของกังนำคลินิก
นี่แล้ว
และได้ไปทำที่คลินิกแล้วที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมาแล้วแล้วก็คือขนรักแร้ตอนนี้คือเนียนมาก
แต่เอาจริงๆพี่โอจะบอกว่าเครื่องเขาดีมากว่าเครื่องเขานำเข้าจากอิตาลีกำจัดขนได้ลงลึกถึงรากไม่แต่นี่เรื่องจริงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหนูทำครั้งแรกอ่ะหนูบอกเลยว่ามันนานมากกว่าจะขึ้นมาอีกรอบนึงอันนี้ confirm เพราะหนูเป็นคนที่ขนเยอะมาก
ก็ใครที่อยากลองกำจัดขนนะครับสามารถ add ไลน์ไปที่ @กังนำคลินิกนะครับผมก็รับไปเลยครับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรี1ครั้งมูลค่า699 บาทนะครับเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้น
ลูกค้าเต้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ต้องให้ลูกค้าใหม่
ลูกค้าใหม่
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอบรบกวนแคปได้หน่อยครับ
กล้องได้ไหมมาเลยมาเลยมาเลย
กูไม่รู้อะเพราะว่าสุดท้ายถ้าเดือดร้อนก็เดือดร้อนออฟฟิศมึง
ไปอีกก็ได้
ไม่ได้เดือดร้อนกูอยู่แล้ว
โอเคแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ป๊อป
เอ้ากูจะไปรู้เหรอ
เดอะลากูนแคมปิ้งรีสอร์ท
เดอะลากูนแคมปิ้ง
พี่โอ๊ตไปไหนมาคะเนี่ย
ขี้ดิเหี้ยเอามายังไงที่
ไป
เริ่มละ
ดูเหยี่ยวมาแล้วเราขาดกินปูเดี๋ยวกินไปคุยไป
มีปูด้วยเหรอ
มีปูด้วย
โอ้โหเฮ้ย
โอ้เหี้ย
ตัวใหญ่มาก
อุ้ยเยี่ยมดูกล้ามดิ
เหี้ยแม่งเล่นเวทที่ไหนวะไอ้สัตว์กล้ามใหญ่จัง
กล้ามใหญ่จริงค่ะ
มึงดูแขกรับเชิญแต่งตัวดินี่มึงดูเขาแคมปิ้งก็ทำกันบ้านมากันแบบอันนั้นเหมือนไปเข้าป่าจริงๆนะรอเลนอ่ะ
นี่เหมือนละครช่องเจ็ดหนูว่า
อังกอร์อังกอร์อังกอร์ปิ้งไก่อะ
เข้าป่า
อุ้ย
เอาค่ะขอบคุณค่ะ
ดีปะ
โคตรดีอ่ะซื้อไหนตลาดไทยเหรอ
มาถึงจันทบุรีจะย้อนไปซื้อตลาดจันทบุรีอะไร
หมูหวานมาก
ปูเหรอ
น้ำตาลหวานมากเลยไอ้เหี้ยอะไรมึงตรงเหี้ยอะไร
แล้วมารวมกันได้ไงอ่ะ
พี่ใหม่อ่ะชวน
หนูก็ชวนทุกคนมาลองทำเพจกันดูไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ทำเพจร่วมกัน
ทำเพจร่วมกันเพราะเรารู้สึกว่าทำกับเต้สองคนคือเต้ชวนเราด้วยกันเนี่ยก็แบบเอ้ยอยากทำเหมือนกันคิดอยู่แล้วหนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำสองคนไม่พอหรอกแต่เห็นสองคนเนี้ยใน Facebook แล้วก็รู้สึกว่าเคมีมันน่าตรงกันลองชวนดูก่อนดีกว่า
แล้วคอนเทนต์แรกที่ทำอะไร
MV ซาซา X กับบูดาเบสอะที่เป็นเหลออะ
อ๋อไม่แล้วเราทำคลิปซาซาแล้วไงต่อแล้วก็ไปไลฟ์กันเนี่ย
รายการชวนไปออกแบบโปรโมทช่อง 9 หลังจากนั้นก็เป็นจุดเริ่มแล้วก็มีคนแบบเริ่มมีงานเข้ามาสปอนเซอร์ตัวแรก
คือให้ทำไวรัล
สเปรย์กำจัดกลิ่นเท้า
แล้วเขาก็จ้างเราในราคาแบบ 20,000 กว่าบาทมันเยอะมาก
แต่ว่าเพิ่งจะมาบูมแบบหนักๆเลยก็ช่วงปีนี้ถูกปะ
มันเหมือนคนบุญมีแต่กำบังอะพี่
มันมาเป็นช่วง
มันมาเป็นช่วงพอจะดังปุ๊บไอ้เฮียโควิดโดน cancel งานไป20 งานอะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยจนกระทั่งมาอันสุดท้ายเรามานั่งไลฟ์สดเล่นกัน
ไออันไลฟ์เนี่ยเป็นแบบไวรัลมากเลยนะ
จริงๆก็ต้องขอบคุณพวกแบบ FC เนาะ
ชาวเน็ตเหรอ
เขาตัดไปลงใน TikTok ให้เราจนคนไม่รู้แล้วตอนนี้ Powerpuff Gay มี TikTok จริงเปล่า
ไอ้เหี้ย
ผมแม่งเยอะไปหมด
เหมือนโคตรคูลเลยโคตรคูลไม่เคยทำ official ใน TikTok เลยคนเอาคลิปไปลงไอ้เหี้ยมั่วซั่วเต็มไปหมดเลย
แล้วคนอื่นลงไม่โดนแบนนะ Powerpuff Gay ลงเองโดนแบนทุกอันเลยจนครั้งแบบว่าก็เริ่มมีคนแบบติดแฮชแท็ก Powerpuff Gay จนทุกวันนี้ก็คือแบบ700 ล้านวิวเฉพาะแฮชแท็ก Powerpuff Gay ใน TikTok
ผมชอบอันที่เป็นนาคอ่ะ
เสื้อจะชุดจะเปล่าเหรอ
ใช่เสื้อจัดเปล่าที่เป็นนาคอ่ะ
จะขอใส่ที่คาดผมเลย
มันจะไม่แห่หนักเนี่ย
พี่เชื่อป่ะวันนั้นอ่ะหนูไม่ได้คิดหนูไปซื้อเสื้อผ้าคนเดียวแล้วทีเนี้ยหนูเห็นเสื้อตัวเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูมองภาพตัวเองถ้ากูใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมีอีเป็นลูกไม้บางๆอย่างเงี้ยอุ้ยกูจะเซ็กซี่แล้วซึ่งวันนั้นหนูก็ไลฟ์สดหนูก็ใส่และอีนั่นก็บอกว่าจะบวชเหรอคะ แล้วก็ดูชุดตัวเองแล้วก็บอกแห่นาควันไหนครับแม่อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่นั้นมามันก็เลยเป็นชุดแห่นาคขึ้นมาหนูก็เลยโอเคกูไม่ใส่แล้ว
คือบางทีคอนเทนต์นะแม่งมาจากการคอมเมนต์นะ
ถูกจริงต้องขอบคุณเขา
ถ้าครีเอทีฟไม่มีนะจิ้มเอาตามคอมเมนต์น่าเป็นครีเอทีฟ
เอางี้พี่เอาครีเอทีฟบอกได้เลยปะ
เอาได้เลยนะ
ต้องไลฟ์ต้องไลฟ์อันนี้ตัดต่อ
ก็เดี๋ยวทำปรับรูปแบบเป็นไลฟ์เลยไง
โอเค
เฮ้ยอ๋อไอ้สัตว์
ส่วนใหญ่เยอะสุดเป็นสินค้าอะไรเข้าครับ
สกินแคร์เครื่องสำอาง
ซึ่งแบบห่างไกลจากความเป็นตัวตน
กูจำได้ที่กูดูที่ทาแล้วเทาใช่ไหม
ลองพื้น
ไอ้นั่นมันอันนี้บีบีที่ใหม่ทาเยอะไปใหม่ทาไม่เป็นทาเยอะมากมันจะดีแค่ไหนนะคะเดี๋ยวดูเลยนะคะดูเลยนี่อ่ะดูเนื้อครีมนี่ดูเห็นปะที่หนูทาเยอะไป
โอ๊ย คือพี่ใหม่เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็น
ก็แบบทามันเทาๆมันเยอะๆวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหันไปถาม
อันนั้นลูกค้าป่ะลูกค้าไอ้เหี้ย
ลูกค้าไม่งงเหรอ
แต่ชอบเหมือนกับว่าสมัยเนี้ยคนส่วนใหญ่อะเขาเฉยๆแล้วกับการที่แบบว่าปูตัวนี้มันดียังไง เฉยๆแล้วมันเลียวจริงๆอะแกะตรงนี้เลยลองตรงนี้เลยมันอร่อยจริงป่ะแล้วมันยังไง
ดีไม่ดีก็พูดไปเลย
ใช่มันจะหล่นบ้างก็ได้แล้วเป็นเกิดเป็นไวรัลอย่างเงี้ยคนชอบ
คืออย่างอายไลเนอร์อะไรเงี้ยใหม่มันกำลังจะเช็ดอยู่เงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะผ่านไปได้แล้วก็เลยบอกว่าต้องย้ำอีกทีนึงว่าถ้าอายไลเนอร์มันดีจริง
ต้องลบไม่ออก
มันต้องลบไม่ออกนะย้ำอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็น moment ที่แบบปาด
ถ้าเกิดอายไลเนอร์ดีจริงจะไม่ออกใช่ ปัว มันก็ออกไง
แต่หน้าพี่ใหม่วันนั้นอ่ะหน้าแกมัน
แล้วมันก็เลยหลุด
และอีกอย่างหนึ่งเราจะย้ำเสมอว่า Powerpuff Gay ไม่ใช่เพจ Beauty Blogger
เรามีหน้าที่แค่ได้เนี้ยมาเดี๋ยวกูลองใช้ตรงนี้เลยมันเป็นยังไงวะมันก็หอมนะหรือมันอะไรนะอย่างเงี้ยใช่เราก็จะอย่างนั้นเพราะเราจะเป็นเหมือนแบบแค่เหมือนคนที่สื่อสารให้คนได้ยินชื่อแบรนด์
ใช่ได้ชื่อแบรนด์
มากกว่ารู้สึกว่า
มันดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
เขามีเพจแต่ละคนก่อนเอารีวิวเพจแต่ละคนก่อนเพจของเราคืออะไรนะ
ดิฉันไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนมันมี V2 ใช่ป่ะ
ไอ้ที่ไปออกกับพี่อ่ะเขาปิดให้หนูแล้วนะ เขา
ปิดทำไมอ่ะ
มันเฮี้ย
มันเฮี้ยประมาณไหนสามารถยกตัวอย่างได้ไหม
คำแบบ มันเป็นแบบคำหยาบคายใช่มันเป็นมีมแบบหนักๆเลยโหดๆแต่ว่าขำนะ
แล้ว V2 ยังโหดอยู่ไหม
เริ่มเบาแล้ว
ของหนูก็จะเป็นมาม่วงอันแรกก็ปิวเหมือนกัน
นี่ V2 เหมือนกันเหรอ
V2
อันสองเหมือนกันคือเอาตรงๆนะหนูปิวตอนเช้าพี่ใหม่ปิว
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
ทำไมอ่ะมีคน report เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ของหนูมันเข้าใจได้เพราะว่าหนูชอบเปิดกล้องดูฝรั่ง
มันจะเป็นแอปที่แบบ
ปัดหาดูผู้ชายไปเรื่อยแล้วหนูก็ตั้งกล้องโทรศัพท์หนูอันนึงแล้วก็ iPad หนูอันนึงแล้วหนูก็จะแบบ อย่างเงี้ย
ให้ชอให้ดู
ให้ชอหนูก็แบบเวลาเห็นอย่างเงี้ยเพจหนูอ่ะจะโดนแบนเรื่องอนาจารอ่ะบอยแล้วทีเนี้ยวันนั้นก็โดนปิวไปเลยตอนเช้า
ใช้เพจดูเลยเหรอ
ใช้เพจดูเลยแต่ว่าหนูจะไม่ให้เห็นแบบเห็นจ๋า
เข้าใจ
ก็จะมือปิดเห็นหัวหน่อยเห็นหัวหน่อยเห็นโคนหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้ยเขาไม่จับมึงด้วยก็บุญแล้วจริง
ก็แหละมันก็ปิวไปแล้วตอนนี้หนูก็เลยทำมาใหม่เป็นมาม่วงเหมือนกันตอนนี้ก็มีคนติดตามเพจอยู่ที่2.2 ล้าน
หูย
ไลฟ์วันหนึ่ง average คนดูประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นช่วงแรกๆอ่ะ 70,000 70,000
หุย
สูงสุด 70,000 80,000 สูงสุดแล้วก็ช่วงนี้ก็แค่ 10,000 20,000
แต่เวลาที่เราเอาของ Product ออกมาคนก็ยังอยากดูเราถูกไหม
ใช่ก็ยังมีอยากรู้ว่ามึงจะโป๊ะอะไร
หรือว่าจะทำยังไงให้ไอผลิตภัณฑ์นี้สนุก
ใช่
คือเขามี creative idea ของเขาอยู่แล้วอะไอ้เหี้ยไปดูนกอินทรีอยากเอานกอินทรีมาทำกิฟต์จังเลยกูฮะ ดูนกอินทรีอยู่
และเพจของบีอาร์
เพจพี่อาร์คือเพจชื่อเพจอะไรครับ
ขำระยะค่ะแต่ว่า
ขำเดี๋ยวก่อนนะขำระยะ
คือแบบขำระยะ
ขำระยะขำระยะ
เพราะจริงแล้วเพจเราขายสวยแต่คนน่ะชอบมาแบบมาขำซึ่งเรามันเลยเป็นที่มาเพราะว่าขำอะไรอะ
เป็นทำอะไรคอนเทนต์อะไร
คืออาร์ตเอาจริงเพิ่งจะมาทำเพจแบบจริงจังหลังๆเพราะจริงแล้วอาร์ตเน้น TikTok มาก
แล้วคอนเทนต์มันเกี่ยวกับอะไรบ้างครับใน TikTok
ทำคอนเทนต์ทุกอย่างเลยที่เป็นแบบเทรนด์เพลงเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือวิธีการกินปูของแต่ละคนอะไรเงี้ยคืออาร์ตเป็นคนที่ชอบทำคอนเทนต์แบบจากเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอย่างในหน้าที่ของ Powerpuff Gay อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นแบบ Art Director
อย่างเช่นเวลาก่อนจะไลฟ์ก็ต้องมาคุยก่อน
ไลฟ์ไม่
อย่างไลฟ์เนี่ยก็คือจะเป็นยกหน้าที่ให้ใหม่กับหนุ่มเลยแต่ถ้าเกิดอย่างในงานที่เป็นคลิปไวรัลหรือต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าทำละครเราเล่นละครที่รัชดาลัยมาก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
เล่นเรื่องอะไรครับ
โอ้ตั้งแต่สี่แผ่นดินหงส์เหนือมังกรเล่นมาประมาณ 4-5 ปีแล้วกับพี่บอย
อู้แต่ดีนะแบบลูกค้าซื้อได้เยอะมากเลยนะ
เอาตรงหนูวาง Powerpuff Gay เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นเลยคือ Powerpuff Gay เป็นเพจที่ต้องทำได้ทุกอย่างพี่ต้องการแบบไหนพี่จะเอาไลฟ์ไวรัล MV หนูก็ทำได้สวยด้วยนะ MV เนี่ย
ต้องให้เต้
อีเต้คือที่สุด
ถ่ายเองได้ปะหรือตัดอย่างเดียว
สองอย่าง
สองอย่างเลย
กำกับด้วยป่ะ
มีบ้างถ้าเป็นอย่าง
กำกับช่วยกันพวก
ใช่
นี้
เขาเหมือนแบบเหมือนรวมตัวคนที่แม่งแบบพอดีซึ่งกันและกันอ่ะ
ใช่แล้วเราของเต้ทำเพจอะไรครับ
ตอนแรกเป็นเพจชื่อ The Passion ครับมันเป็นงานที่เราแบบไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วเราถ่ายแล้วพอหลังๆมาเต้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไร
ไม่มี passion ไม่มี passion ไม่มี passion
ใช่ แล้วเราก็ย้อนกลับไปในจุดที่เราชอบว่าเราชอบอะไรเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าโอเคเราชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยไปเอาเพลงแบบของศิลปินหลายๆคนมา cover ใหม่มาทำดนตรีใหม่มา arrange ใหม่อะไรเงี้ย
อันนี้ใหม่ด้วย
จ้างครับจ้าง
โอ้ยเหี้ยตกใจนึกว่าทำดนตรีได้ไอ้เหี้ย
ทำทุกอย่าง
ชิบหายแบ่งคนอื่นทำงานบ้างเฮ้ยเพจยังใช้ชื่อนั้นอยู่ใช่ไหมครับ
ยังใช้ชื่อนี้อยู่ครับแล้วก็แบบก็เริ่มตรงไปทางทำเพลงเรื่อยๆแล้วตอนนี้ครับ
cover หนักขึ้น
cover แล้วก็มีที่คิดเอาไว้เป็นของตัวเองแต่ว่ายังแบบยังไม่เสร็จ
จะทำเพลงเองอีกเหรออีกแล้วเหรอ
ครับ
ไอ้เหี้ยอะไรกันมาเนี่ย
ไม่ทำแบบ4คนนะเพลงแบบ
มีค่ะ
มีคิดไว้ในใจพี่แต่ว่าแบบ
หาพระเอกนางเอก MV อยู่
และเพลงเสร็จแล้ว
เพลงเสร็จแล้ว
เสร็จเมื่อไหร่วะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้อันไหนจริง
อันไหนจริงอันไหนปลอมกูงงหมดแล้ว
ไม่คือเราพยายามที่แบบว่าอย่างน้อยเรามีเพลงธีมของเราเอาไว้สำหรับแบบทำคอนเทนต์การลูกค้าเข้าจะได้มีเพลงนี้ไว้คอก่อนที่จะแบบพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ BGM เป็นแบบเพลงปูรองเอาไว้เป็นเพลงเราเห็นบอกว่ากำลังจะทำ Powerpuff Ghost
จริงๆมันไม่ใช่ว่ากำลังจะทำพี่โอ๊ตมันเคยคิดว่าจะทำในปีก่อนๆโลโก้เสร็จแล้วนะยังไม่มีคอนเทนต์เลย
มาหลายปีแล้ว
มาหลายปีแล้ว
ไม่แล้วมันจะเป็นยังไงไอ้ Powerpuff Ghost เนี่ยคอนเทนต์มันเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วเราอ่ะอยากทำเรื่องผีกับกระเทยเราว่ามันตลก
ออกเมื่อเช้า
ไง ของพี่ป๋องก็ดูยังมีคนโทรเข้ามาเล่าเรื่องผี
คือเห็นผู้ชายยืนพิงกำแพงแล้วเพื่อนเนี่ยกำลังโคกะโหลกผู้ชายอยู่
เดี๋ยวนะฮะโคกะโหลกคืออะไรอะครับ
พูดได้ใช่ไหมฮะ
พูดได้สิครับ
โอเคนะพูดได้
อ่าฮะ
ก็คือเพื่อนกำลังดูดชายอยู่เพื่อนกำลังดูด เพื่อนกำลังดูด
ไอ้เหี้ยผมนึกถึงผีก็เธอกูรู้เลยอ๋อไอ้เหี้ยเรื่องผีก็ได้ว่ะ
การเล่าการอะไรอย่างเงี้ยแต่
หรือบางอย่างอาจจะไม่ใช่ผีน่ากลัว
อาจจะไม่ใช่เรื่อง
แต่มันจะมีความแบบโป๊ะของแบบความกลัวแล้วแต่ละคนมีเคยเจอผีปะ
เคยอยู่ในเหตุการณ์ที่กับเจอ
ลองทดลอง
Powerpuff
Ghost ตรงนี้เลย
แต่เรื่องของพี่ใหม่น่ากลัวสุด
เอามา
โอ้โหโยน
มาโยนมาอย่างนี้เลย
ที่บ้าน
โยนมาอย่างนี้แล้วมันต้องมาแล้ว
มาที่บ้านก็คือบ้านหนูจริงๆก็คือเป็นทางสามแพร่งที่บ้านจะมีพวกแบบเครื่องรางของขลังแบบเยอะมากๆแต่ก็เป็นครูเป็นอะไรอย่างงี้นะเพราะบ้านหนูทำคลินิกเนาะแต่คลินิกที่ดีต้อง
กังนำเท่านั้นครับไอ้เหี้ยปากกูสั่นเลยเมื่อกี้ ปากป้าไปทางสามแพร่ง
คลินิก
ก็จะมีพระมาบิณฑบาตทุกวันที่พระเดินผ่านมาก็จะชอบชะโงกมองเข้ามาในบ้านเป็นติดต่อกันอย่างเงี้ยหลายหลายเดือนเลยอะจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งคือแบบพระทักเลยผู้หญิงในบ้านเป็นใคร ตอนนั้นทุกคนก็แบบอึ้งดิมันไม่มีใครอยู่เพราะเราอยู่กับแม่สองคน
แต่พระมาถามแม่
ใช่แม่ก็เลยตอบไปว่า อ๋อลูกชายใส่วิกอ๋อลูกชายใส่วิกอ๋อลูกชายใส่วิก
พี่ใหม่เอามาอย่างนี้เลย
ประมาณ2 เดือนกว่าแม่นึกขึ้นได้อ๋อลูกชายใส่วิกค่ะ
นี่แบบฟังมาเยอะปกติอะต้องขนลุกนะ
แต่ไม่มีขนให้ลุกเลยใช่ไหม
ไม่มีขนแล้วเพราะว่าพี่ไปทำที่กังนำ ปกติเล่าเรื่องผีก็ต้องขนลุกนะแต่ว่าขนพี่ไม่มีแล้วเพราะว่าอะไรคะหนีบส่งนี้เลย
เพราะว่าพี่ได้ไปที่กังนำหรือยังกังนำเนี่ยทำให้เราไม่มีขนนะจริงเพราะเขามีเครื่องที่ดีมาจากอิตาลีเลย เครื่องนี้มีชื่อว่าเพล่าเอดิแยกเพล่าเอดิแยก
ลองเผา
กูไม่เห็นคำว่าลองข้างหน้า
ลองเผา ND แยก
ลองเผา ND แยก มันเป็นเครื่องที่มาจากอิตาลีนะมันลดมากเลยเพราะอะไรวะฉันเคยไปทำมาแล้วแค่1 ครั้งเท่านั้นค่ะ
เห็นผลเลย
เห็นเลยคือเห็นเลยเราขึ้นช้ากว่าปกติมาก
เขาบอกว่ามันลงลึกถึงรากขนได้มากกว่าก็เลยตัดสินใจทำที่นี่
เลยตัดสินใจทำนี้เลยค่ะ
ครับผม
อย่างที่บอกนะตั้งแต่ต้นรายการเนาะตั้งแต่ลูกค้าใหม่ครั้งแรกเนี่ยมาใช้เลเซอร์ขนรักแร้เนี่ยฟรี 1 ครั้งมูลค่า 699 บาท แค่ add ไลน์ @กังนำคลินิก สังเกตนะถ้าเกิดเขาไม่ดีจริงเขาไม่พานะเขากดคุณแบบว่าทดลองใช้ฟรีได้เลย ครั้งแรกคือเห็นผลจากครั้งแรกเลย ใช่นี่
ไอสัตว์แล้วสมมติว่าคนดูรายการนี้แล้วไปถึงวันนี้นี่เครื่องเพล่าไอเดีย
พี่ครับวันนี้มาทำเพล่าค่ะ
ไม่มีนะน้อง
อีกตำนานของ Powerpuff Gay ค่ะ คือพี่ใหม่รอเลนเหมือนทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ให้ดู
อุ้ยโกแก่เหรออันนี้คือโกแก่
เหมือนโกแก่
อันนี้คือกะทิชาวเกาะไอ้เหี้ยโคตรใช่ตัวพี่บ่าวอันนี้เหมือนอะไร
เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาหลังลามค่ะ
เอาจริงนะชุดแต่ดีคนเปรียบเทียบไอ้เหี้ย
อันเนี้ยพีคสุดเหมือนสวิตช์หม้อหุงข้าว
โอ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนจริง
คนเหี้ยหน้าเหมือนสวิตช์หม้อหุงข้าวเหี้ยวันนี้เขาเป็นแฟนคลับคุณเขา
หาเหมือนมากๆอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย นายพรานในสโนไวท์
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเหมือน
โคตรเหมือน
ไอ้เหี้ยแปลว่าสมาชิกคนที่ 5 ของ Powerpuff Gay อ่ะแม่งคือคนดูเลยนะ
ฝั่งเราก็มีเหมือนกันค่ะ อันนี้ทีมงานทำมาให้
เหมือนทุกอย่างอ๋อแย่ดอไอ้เหี้ยช่วงนั้นน่ะที่มันมีคนทักพี่ป๊อปเขาทักผิดเยอะจริงๆนะทักผิดถึงขนาดว่าลูกสาวน่ารักเนาะ
อ๋อเชียงใหม่แล้วอู้เหนือด้วยอู้ลูกสาวที่อู้น่าฮักกระนาดเนอะแล้วบอกอ๋อยังไม่มีลูกครับ ดารา แต่ว่านี้อันนี้ฝั่งนี้ไม่เป็นไรมีฝั่งไปขอลายเซ็นก๊อฟบอกพี่แม่งมีคนมาขอลายเซ็นผมป๊อปปองกูลบอกไม่ใช่ไม่ใช่แม่งเซ็นให้แม่งเซ็นให้
มีไหมไอเย็ดดอเพียววานาเบ้มือเบียดโพลีแคท
เพียว
ที่หาย เบญจราทิต
เบญจราทิตนี่ได้นะไอโอ๊ตกูอ่ะ
จริง
งั้นขอดูพี่โอ๊ต
เดี๋ยวนะตั๊กบริบูรณ์ไอ้เหี้ยนี่เหมือนจริง
ผมตอนเด็กเหมือนมาก
พี่โอ๊ตเหรอ
ไอ้นี่กูเห็นดูนี่กูตกใจเหมือนกันเนี่ย
เหมือนมาก
เออว่ะไอ้เหี้ยเหมือนมากเลยว่ะไอ้เหี้ยแจ็คแบ็ค
อ๋อแจ็คแบ็คไอ้เหี้ยเหมือน
เหมือนจริงทุกครั้งที่แจ็คแบ็คมีหนังเหี้ยอะไรก็ตามนะ story กูช่วงนั้นทั้งเดือน จะมีแต่คนแท็กมาพี่เล่นดีนะ อุ้ยอันนี้เหมือนจริง อันนี้เหมือนจริงเนี่ยคนแท็กรูปนี้มาเหมือนจริงตอนแรกกูว่ากูเหมือนคุณลิลลี่ไอ้เหี้ยพอกูเจอ อันนี้เข้าไปคือใช่เลย
ลองใกล้ๆกันนี่พี่ลองใกล้ๆกันหน่อย
อยากให้พี่เขายังไม่มีเพลงอยากให้แต่งเพลงให้พี่เขาหน่อย ได้ปะ เนี่ยเขาอยากได้นะ
ได้ป่ะพี่
แต่งสดๆตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
หนูขอสไตล์ได้ป่ะหนูเลือกสไตล์ได้ป่ะ ได้ป่ะใฝ่ฝันมากเลยอ่ะ
อยากได้เพลงประมาณไหน
หนูอยากได้ประมาณโดโจ
โดโจ
โจโจ
ดอกไม้ มีมากันฮับให้เธอไปพัก
อะไรอย่างงี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โดโจล่าข้ามศตวรรษอ่ะ
นะโจโจ ยิ้มเป็น stand ไอ้สัส ดีนะกูดูการ์ตูนนี้เหี้ยไม่งั้นนะแย่เหมือนกันไอ้สัส
ต้องหาเพื่อนที่แบบเป็นกระเทยด้วยกันอ่ะมาแต่งอ่ะแม่งจะได้จริตเดียวกัน มีคำอะไรให้อยากใส่ไหม
โอ้โหเลือกคำให้ด้วยเหรอ
เอาก็เอาเพลงเขาเราต้องมี DNA เขาดิ
หนูขอคำหนึ่งที่มันต้องใส่เลยอะเราไม่มีคนเพราะกังนำมันเนี่ยต้องมี
Powerpuff Gay Powerpuff Gay เห็นแล้วลองว่า oh yeah
Yeah
oh yeah สี่คนที่ดูไม่ค่อยปกติแต่มองไปแล้วไม่มีที่ติ โอ้ พวกเขานั้นไม่มีคน ไม่มีคน แต่ตัวแสนจะเนียน เพราะเขาใช้บริการที่กังนำใช้แล้วจักรแลนั้นไม่ดำมองไป ก็ดูว่าเจอขาวแถมไม่มีคนที่ยาวยาว Powerpuff Gay มึงจะไม่ช่วยอะไรเลยหรือปองกู กูจบไปท่อนหนึ่งแล้ว อย่าปล่อยให้กูอยู่คนเดียว เดี๋ยวพี่มาหลอกกู
ไม่ต้องห่วงนะ
ฮะ
กูมาแล้ว
ปองกู let's go
Powerpuff Gay
Powerpuff Gay
ขอเชิญน้องเต้
ขอจะฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอเชิญให้เขาร้องแค่เดียวโอ้ยคนเฮีย
ลองเผาเอ็นี่เย่ เครื่องจากอิตาลี เลยทำให้เราไม่มีคนที่รักแร้ ใช่ไหมพวกมึง
ก็ได้
มาใช้บริการกันที่กังน้ำใช้เพียงครั้งเดียว
ไรคนแน่นอน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไล่คนไล่ขนดีกว่าไล่คนดูเหมือนคนไม่เข้าร้าน อ้าวฝากครับใครที่ขนเยอะใส่เสื้อผ้าแล้วไม่มั่นใจครับรีบ add ไลน์ไปที่ @กังนำคลินิกเพื่อรับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรี1ครั้งสำหรับลูกค้าใหม่นะครับจะได้เอาไปลองกันก่อนว่าดีไหมถ้าดีจะได้ไปทำต่อมีหลายสาขามากใกล้ที่ไหนไปทำที่นั่นนะครับลองเช็คสาขาได้ตามนี้เลย สุดยอดให้ฝากเพจก่อนแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
เต้ก่อนเลย
ก็ฝากเพจ The Passion ของเต้ด้วยนะครับผมตอนนี้จะเริ่มกลับมาทำ cover แล้วก็จะกลับมาทำเพลงของตัวเองแล้วอะไรอย่างงี้ Instagram it _เต้ครับผม
เดี๋ยวขึ้นให้
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะก็ฝากเพจคำระยะนะคะแล้วก็ TikTok Arty Mew นะคะ Instagram Arty Mew นะคะสำหรับคนที่ชอบเสพวิดีโอคอนเทนต์นะคะคลิปไวรัลต่างๆนะคะก็มาดูได้นะคะ
สวัสดีค่ะเอาสวัสดีทำไม
ไม่สวัสดีจะไปแล้ว
ก็ฝากเพจของมาม่วงด้วยนะคะพิมพ์คำว่ามาม่วงภาษาไทยก็เจอเลยนะคะแล้วก็ IG นะคะบักหนุ่มนะคะ TikTok ก็หนุ่มบันมณีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ก็ขอฝากว่าจะเป็นดิฉันไม่ใช่คนภาค 2 นะคะ Powerpuff Gay นะคะ Powerpuff Gay _69 เนาะใน Instagram Powerpuff Gay ใน YouTube นะคะ Powerpuff Gay ใน TikTok เนาะ Instagram จิรวัฒน์วงศ์ดิลกวัฒน์แล้วก็ดิฉันไม่ใช่มะม่วงด้วยค่ะ
ใช่ก็ทำมาสองคน
X ด้วย X X X มีอันหนึ่งโผล่ขึ้นมา
ไม่ใช่มะม่วง
ใช่
ผมผสมปนเปกันไปหมดแล้ว
แล้วเดี๋ยว
ไปเรื่อย
สุรินทร์เอ็กซ์เทอร์ศักดิ์มาอีกอันนึง
เอาแล้ว
แล้วเดี๋ยวเจอเลยค่ะ Powerpuff Gay X กังนำค่ะ
เฮ้ย มาไปถึงนั้นแล้วอ่ะ
ถือหุ้นเขาไว้แล้ว
Powerpuff Gay Powerpuff Gay พวกเขาคือ Powerpuff Gay
ไปไหนคะเนี่ย
มาถ่ายเหรอ
มันบอกให้ไปกินข้าว
เอายังไงอ่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่
อีหนุ่ม
พวกพี่อ่ะ
เมื่อคืนขอโทษนะ มีแว้นมอเตอร์ไซค์แถวนี้เหรอ
ยังไงอ่ะ
ฮะไม่ได้เลยนะเอาจริงพวกพี่นี่คือแบบ
ไม่ใช่เสียงกลเลยมันคือการขับมอเตอร์ไซค์
มีมอเตอร์ไซค์แถวนี้เหรอมีโชคเกียร์เลยนะเมื่อคืนอ่ะ
แล้วอีกพักนึงกลัวหลับไปแล้วกูมาซื้อต้องตื่นตอนไหนรู้ปะตอนที่มึงตะโกนอ่ะเฮ้ย
ไม่มันหลับไม่ได้เลยก็คุย
มันตะโกนออกมา
ใช่
อีหนุ่มมึงปรบมือใส่หูมัน
สิให้มันสะดุ้งตื่นเลยก็ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกูแบบ ไม่ไหวละ
ไอ้ที่พี่ใหม่เล่าให้ฟังเมื่อวานอ่ะคนพี่กรณ์
เพื่อนชื่อกรณ์
ประมาณ
ใส่นะมันเกินไป
ลดลงมาประมาณ 50%
สุดยอด
ให้เขาพูดก่อนเขาบอกว่าเพื่อนเขาเลเวลไหน
พี่กรณ์แบบเป็นยังไงกูไม่รู้นะแต่เมื่อวานเนี้ย
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือทีมงานมาบุกเพื่ออะไรมาปลุกเหรอ
ให้มาปลุกเฉยๆ
แล้วพิธีกรแม่ปลุกอ่ะ
ใช่นะคะ
พิธีกรอ่ะ
เรามีพิธีกรมาตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
เฮ้ยใช่จริงๆตอนเปิดพวกเราก็เหมือนเราเปิดรายการเองนะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ CAMPปลิ้น
ขอแบบปิดรายการแบบสไตล์ Powerpuff Gay ให้หน่อยค่ะแต่ว่า
อันดับแรกเลยคือต้องขอบคุณเดอะลากูนแคมปิ้งรีสอร์ท
ใช่ และอะไรนะบ้านชานสมุทร
บ้านชานสมุทร
ใช่ กังนำคลินิก
ฟังนะคะ
แขกรับเชิญโอ๊ตปราโมทย์และป๊อบปองกูล
แขกรับเชิญโอ๊ตปราโมทย์พี่โอ๊ตปราโมทย์และพี่ป๊อบปองกูล
งั้นก็ฝากติดตามรายการนะคะ CAMPปลิ้น นะคะทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงนะคะ
แล้วก็เจอกับพวกเรา4คนได้ใหม่นะครับที่รายการ CAMPปลิ้น นะครับผมยังไงผมก็ขอฝากรายการไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
Let me
เฮ้เฮ้เฮ้